หลวงพ่อโพ วัดโพธิ์ศรี หรือวัดวังหมาเน่า อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ท่านเป็นพระมอญมาจากปทุมธานี ชอบธุดงค์ไปตามป่าเขา ต่อมาได้ธุดงค์มาถึงที่วัดวังหมาเน่า และได้สร้างกุฏิอยู่องค์เดียว ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เรืองเวท แม้แต่ศิษย์ของท่านก็ยังมีชื่อเสียงระดับประเทศ คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่มาศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน และพุทธาคมกับท่าน และหลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อภูวัดท่าล่อ และเกจิจากที่อื่น ก็มาฝากตัวเป็นศิษย์และเรียนวิชาจากท่านไปทั้งสิ้น ท่านเชี่ยวชาญทางด้านตะกรุดและยันต์อักขระ มีเรื่องเล่าว่ามีไฟป่าไหม้มาใกล้กุฏิและหลังคากุฏิของท่านก็ทำด้วยหญ้าคา แต่ก็ไม่ไหม้ไฟ ท่านก็นั่งอยู่ในนั้นขณะไฟไหม้ ท่านก็นั่งมองเฉยๆ ไม่หนีไปไหน สักพักไฟป่าก็ดับไปเอง หรือแม้แต่ในปัจจุบันหากเกิดไฟไหม้ ชาวบ้านเพียงนึกถึงท่าน ก็มักจะมีลมพัดไฟให้เปลี่ยนทิศทางอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านยังเป็นต้นตำรับของตะกรุดคู่ชีวิต สุดยอดตะกรุดในตำนานที่มีประสบการณ์อันลือลั่น แต่ตะกรุดของท่านสร้างไว้น้อยมาก ส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะขอร้องให้ท่านสร้าง เพื่อพกติดตัวไว้ป้องกันอันตราย เด่นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ขนาดมีชาวบ้านถูกจระเข้กัด โดนกระชากลงน้ำ พอมาดูบาดแผลก็ไม่มีเข้าแม้แต่เขี้ยวเดียว และมีผู้ที่ถูกยิงแต่ยิงไม่เข้า และหลวงพ่อเปลืองอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลาน ก็มีตะกรุดของท่านบูชาติดตัวด้วยเช่นกัน หลวงพ่อโพท่านคือปฐมบทเกจิอาจารย์แห่งเมืองชาละวันอย่างแท้จริง ท่านมรณภาพประมาณปีพ.ศ. 2440 สิริอายุ 102 ปี ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ